รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
สร้างเนื้อหาในชั้นเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมและทดลองใช้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการกศนออนไลน์ค่ะ กับดิฉันอาจารย์แนนนะคะ ปาริชาเกษมสุขค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมในเทปที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการสร้างห้องเรียนออนไลน์ ได้มีการสร้างเครื่องมือ สร้างบทเรียนหลาย ๆ แบบเลยนะคะ ทั้งในส่วนของการสร้างงานนะคะ เป็นการสั่งงานให้สั่งให้ผู้เรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ ในการสร้างแบบทดสอบทั้งแบบอัตนัยแบบปรนัยนะคะ แล้วก็ยังมีการสร้างประเด็นคำถามสำหรับในรายวิชาที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมเน้นการกระตุ้นคำถามกับผู้เรียนนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะก็จะมีอีกหนึ่งเทคนิคที่จะมาแนะนำก็คือการสร้างเนื้อหานะคะ ซึ่งเราจะทดลองใช้เครื่องมือของ Google ไม่ว่าจะเป็น Google เอกสารนะคะ หรือว่าสำหรับรายวิชาศิลปะนี่จะมีเทคนิคในการสร้างจาก Google วาดเขียนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็เข้ามาที่ในหน้าฟีดค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเช็คปฏิทินด้วยว่าในวันนี้เนี่ยเรามีงานอะไรต้องส่ง มีอะไรที่จะต้องสั่งผู้เรียนบ้างนะคะ แล้วก็มาดู ค่ะ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะคะ งานของชั้นเรียนค่ะสำหรับบทเรียนที่ผ่านมานะคะ เราได้สร้างงานสร้างแบบทดสอบ สร้างคำถามแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มในในการสร้างเนื้อหานะคะสำหรับในส่วนของการสร้างเนื้อหานะคะ ภายใน Classroom ก็จะเน้นในส่วนของเอ่อคำอธิบายในส่วนของเทคนิคเครื่องมือต่างๆนะคะ ในวันนี้อาจารย์จะมาสร้างเนื้อหาในเรื่องของสีนะคะ ซึ่งหัวข้อที่อาจารย์จะสร้างเนื้อหาก็จะเป็น เนื้อหาทฤษฎีสีนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะคะ แล้วก็สังเกตว่าในการสร้างเนื้อหา อย่างที่บอกว่าตัวโปรแกรมนะคะได้ออกแบบมาไว้สำหรับการสร้างเนื้อหา คุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีแถบของคะแนนแล้วนะคะ ก็เพราะว่าในเครื่องมือนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งให้คุณครูได้เลือกนำมาใช้ในการสร้างเนื้อหา เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้จริงๆนะคะ ก็สำหรับแนวนี้ก็จะลองสร้างจากในตัวของ Classroom เลยก็ก็ก็จะเป็นในส่วนของเอกสารนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะเริ่มต้นที่จะสร้างหัวข้อก่อนเลยค่ะ เรื่องของทฤษฎีสีนะคะ ถ้าคุณครูมีเนื้อหาอยู่แล้วสามารถที่จะ Copy แล้วก็มาวางได้เลย แล้วก็เข้ามาจัดหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูไม่ได้มีเนื้อหา แต่ว่าจะเป็นการสร้างบทเรียนจากประสบการณ์ของคุณครูก็จะมีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ Google เอกสารนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะสั่งให้ตัวโปรแกรมค่ะ พิมพ์ตามคำพูดของเราได้นะคะ โดยที่คุณครูเลือกตรงนี้เลยค่ะ กดเข้ามานะคะ เครื่องมือค่ะ แล้วก็นี่สังเกตว่าขึ้นมาที่แถบข้างบนนะคะ แล้วก็เลือกตรงเครื่องมือค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันพิมพ์ด้วยเสียงค่ะให้คุณครูคลิกเลือกเข้าไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นวิธีการก็คือให้คุณครูนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ไมค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด แล้วก็พูดเลยค่ะ ทดลองนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะก็จะขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณครูจะหยุด คุณครูกดหยุดตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็ด้วยความที่ระบบพูดเราสั่งให้ระบบพูดตามคำพูดของเรานะคะ บางทีอาจจะมีการสลับคำหรือว่าคำพูดสะกดถูกสะกดผิดนะคะ แนะนำให้คุณครูเนี่ยเช็คบทเรียนอีกทีนึงนะคะ ในการอ่านค่ะ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูอีกสักรอบนึงนะคะก็ถ้าต้องการที่จะอัดก็กดที่ตัวไมค์ได้เลยค่ะ สำหรับทฤษฎีสี สำหรับทฤษฎีสี ที่ใช้ในการออกแบบ ค่ะ ก็คุณผู้ชมนะคะ สามารถเอาเมาส์มาคลิกตรงไมค์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วรอจนกว่าจะขึ้นสีแดงนะคะ แล้วเราก็กด แล้วเราก็พูดไปเลยค่ะ สำหรับทฤษฎีสี ที่ใช้ในการออกแบบ อ่า เห็นไหมคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจของ Google นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสร้างเนื้อหาใน Google เอกสารแล้วนะคะอ่าแล้วเรามีประเด็นที่จะพูดคุยสื่อสารหรือว่าคอมเมนต์กับผู้เรียนนะคะ เราสามารถที่จะแทรกได้ค่ะ เราสามารถที่จะแทรกคอมเมนต์ได้นะคะ โดยที่เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้เลยค่ะ ไอคอนบวกตรงนี้นะคะ อ่า ก็จะขึ้นเป็นคอมเมนต์นะคะ เราอาจจะแทรกเป็นประเด็นคำถาม แล้วแต่คุณครูจะออกแบบเลยนะคะ อ่า สมมติผู้เรียนคิดว่า สีที่ใช้ในการออกแบบ ก็สร้างประเด็นคำถามไปนะคะ ก็เป็นความคิดเห็นหรือว่าพูดคุยสื่อสารกันผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะคะ ก็กดไปเลยค่ะ โพสต์ความคิดเห็นนะคะอ่า แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็เราสามารถที่จะออกแบบเนื้อหาของเราให้สวยงามและมีความน่าสนใจได้นะคะ อาจจะแทรกรูปภาพ แทรกไดร์แทรก ลิงก์จากเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะทดลองนะคะ ค้นหาจากเว็บไซต์ ก็จะขึ้นลิงก์ Google ให้ตรงนี้นะคะ ก็ ทฤษฎีสี ทฤษฎีสี เมื่อเมื่อเลือกมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะโหลดภาพจาก YouTube ตรงนี้อ่าแล้วก็กดแทรกเข้าไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าหากว่าคุณครูไม่มีภาพอยู่ในไฟในโฟลเดอร์ของเราเองนะคะ เราสามารถที่จะแทรกฟังก์ชันตรงนี้ แล้วก็กด search แล้วก็ก็จะลิงก์มาที่ในเนื้อหาบทเรียนของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษเนาะความน่าสนใจของ Google เอกสารนะคะ เมื่อคุณครูสร้างเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดปิดได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อกดปิดแล้วนะคะอ่าเขาเข้ามาดูในหน้าเนื้อหาที่เราสร้างนะคะ ซึ่งคุณครูไม่ต้องกังวลเลยว่าเนื้อหาที่เราสร้างใน Google เอกสารจะหายไปไหนนะคะ ก็ลองคลิกเลือกเข้าไปดูก็ได้ค่ะ ที่เราปิดไปเมื่อกี้นะคะอ่าเห็นไหมคะว่าเนื้อหาที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ Google เขาจะเซฟให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ที่สำคัญก็เราสามารถที่จะ สร้างเนื้อหาไว้แล้วเราบันทึกไว้นะคะ เราสามารถมาเพิ่มเติมเนื้อหาได้ค่ะ อ่า แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถที่จะแทรกลิงก์ได้ด้วยค่ะ สมมุติถ้าสมมติว่าเรามีเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะอ่าเป็น เรื่องของสีตรงนี้เราสามารถที่จะคัดลอก โค้ดตรงนี้นะคะในเว็บไซต์อ่าแล้วก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ กดคัดลอกนะคะ แล้วก็มาที่หน้า Google เอกสารของเราค่ะ แล้วก็วางลิงก์ลงไปเลย อ่า แล้วก็ อาจจะแทรกข้อความนะคะ ให้นักเรียน กดดู ลิงก์ อ่า ลิงก์ประกอบเอกสาร แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ นำไปใช้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน แล้วก็มีตรงนี้นะคะ ผู้เรียนก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ แล้วก็ก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ที่เราให้ผู้เรียนศึกษาได้เลยนะคะ เมื่อคุณครูนะคะ สร้างเนื้อหาในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปิดได้เลยค่ะ อ่า แล้วทีนี้ถ้าเราสร้างเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูแถบด้านข้างค่ะ ก็มาดูเลยว่าเราจะสร้างเนื้อหานี้กับห้องเรียนห้องไหนบ้างนะคะ แล้วก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะแชร์หรือว่าส่งให้กับผู้เรียนคนไหนบ้างนะคะ อ่า ทีนี้ก็มาเลือกหัวข้อเลยค่ะ ว่าเนื้อหาที่เราสร้างจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ย่อยอยู่ในหัวข้อไหนนะคะ เมื่อกดสร้างเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็ลองทบทวนดูอีกครั้งนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าในส่วนของการสร้างเนื้อหาเนี่ยจะไม่มีแถบเครื่องมือในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนน หรือว่าในส่วนของคะแนนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่คุณครูจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับเนื้อหาที่คุณครูต้องการจะสร้างนะคะ อ่า เมื่อเราทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามากดโพสต์เลยค่ะ เมื่อเราโพสต์แล้วนะคะ ก็มาดูตามหัวข้อใหญ่เลยค่ะว่า เรา เนื้อหาที่เราสร้างเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อกี้เราสร้างในส่วนของเนื้อหาของทฤษฎีสีนะคะ ในหัวข้อการใช้กิจกรรมศิลปะและดนตรี ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ หรือสังเกตง่ายๆค่ะ สังเกตไหมคะเวลาเราสร้างเนี่ยมันก็จะมีไอคอนแต่ละอย่างงานไอคอนของงานก็จะเป็นแบบนี้ ไอคอนของแบบทดสอบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไอคอนของคำถามก็จะเป็นในเครื่องหมาย question mark แบบนี้นะคะ เนื้อหา ก็ถ้าคุณครูกลัวงงก็สังเกตจากไอคอนด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ เรายกตัวอย่างไปหลายวิชาละ ก็สำหรับในรายวิชาที่เน้นเรื่องของการปฏิบัตินะคะ ก็ฟังก์ชันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นวิชาศิลปะนะคะเราจะลองมาสร้างเนื้อหาในส่วนของวิชาศิลปะนะคะ กดไปที่สร้างได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กดสร้างเนื้อหานะคะ อ่าแล้วก็ใส่หัวข้อเข้าไปก่อนนะคะ อ่าก็หัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อคุณลักษณะของสีค่ะ คุณลักษณะของสี ก็ถ้ามีคำอธิบายรายวิชาหรือว่าคำอธิบายก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะในการเพิ่มเนื้อหาค่ะก็จะมีสองส่วนในส่วนของการเพิ่มและส่วนของการสร้างนะคะถ้าคุณครูมีเนื้อหาหรือว่าทำชุดข้อมูล เขาเรียกว่าเครื่องมือในการเรียนรู้อยู่แล้วก็สามารถกดแทรกไฟล์แทรกลิงก์ได้เลยนะคะอันนี้เราจะมาทดลองเครื่องมือในการวาดเขียนค่ะ ก็คลิกที่สร้างนะคะแล้วก็เข้ามาเลย ในตัว Classroom นะคะก็จะลิงก์ในส่วนของวาดเขียนมาให้เราเลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเรามาดูแถบเครื่องมือกันเลยค่ะก็ในส่วนแรกนะคะเราก็สามารถที่จะแทรกได้นะคะ หรือว่าดาวน์โหลดดาวน์โหลดภาพดาวน์โหลดเอกสารจาก พี ดี เอฟ ได้หรือว่าสามารถดาวน์โหลดกราฟิกได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะลองโหลด
สี่ สาม สอง
ค่ะเมื่อเรากดสร้างเราก็เลือกในส่วนของวาดเขียนนะคะตัวโปรแกรมก็จะลิงก์มาที่ในหน้าของ Google วาดเขียนให้เราเลยนะคะก็แถบข้างบนนะคะก็จะมีในส่วนของไฟล์ค่ะแล้วก็สามารถที่จะเมื่อเราสร้างเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้หลายรูปแบบทั้งเป็นแบบ พี ดี เอฟ แบบเอกสารแบบภาพหรือว่าเป็นกราฟิกก็ได้นะคะหรือว่าจะแนบไปที่อีเมลส่งให้ผู้เรียนก็ได้ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานในส่วนนี้นะคะ อ่าแล้วก็ ก็จะสามารถแทรกรูปภาพกล่องข้อความหรือว่ารูปร่างหรือแม้กระทั่งแผนภูมิได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสร้าง ภาพประกอบอ่าเรามาลองสร้างกันดูนะคะ อาจารย์ก็จะเลือกในส่วนของอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็กดไปที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็จะลิงก์มาที่หน้านี้นะคะเราก็ทำการเลือกภาพได้เลย แล้วก็สามารถที่จะคลิกมาวางเลือกมาวางได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าเอ๊ะเนื้อหานี้รูปที่เรามีไม่พออยากที่จะแทรกเนื้อรูปภาพที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ง่ายมาก เราสามารถที่จะกดแทรกได้เลยโดยที่คุณครูไม่ต้องไปเข้าที่หน้าต่างใหม่ไปกด search Google แล้วก็ save เข้ามานะคะคุณครูสามารถที่จะกดแทรกตรงนี้ได้เลยค่ะรูปภาพแล้วก็สามารถเลือกตรงฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะคะเลือกที่จะค้นหาจากเว็บไซต์ค่ะ อ่าแล้วก็ Google ก็จะลิงก์มาที่ด้านแถบด้านขวานี้นะคะทำให้คุณครูสามารถที่จะ search หาภายในตัว Classroom ได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกไปไปเปิดหน้าต่างใหม่ไป search ใน Google แล้วก็ save ไม่ต้องเสียเวลานะคะจะเห็นได้ว่า Google เนี่ยอำนวยความสะดวกหลายฟังก์ชันในการใช้งานให้กับคุณครูในการสร้างบทเรียนมากๆเลยนะคะ อ่าลอง search ดูนะคะเรื่องสี ภาพ เรื่องสีนะคะ เมื่อกด search ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆ เขาก็จะขึ้นมาเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราได้ search ดูนะคะ คุณก็สามารถเลือกหาเลือกดูได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณครูต้องการที่จะเลือกภาพนี้จาก Google ที่เรา search นะคะ ก็คลิกเลือกได้เลย แล้วก็กดคำว่าแทรกตรงนี้นะคะ สามารถแทรกเข้าไปได้เลย เห็นไหมคะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะเมื่อเราได้ภาพแล้วจากคอมพิวเตอร์และภาพจากที่เรา search นะคะเราจะแทรก เราจะแทรกเนื้อหาหรือว่า ข้อความมาให้ผู้เรียน แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะยกตัวอย่างนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะ วิเคราะห์ภาพ วิเคราะห์ภาพ ที่ ได้แนบไว้ แล้ว ทำการวิจารณ์นะคะ วิจารณ์ภาพ ตามหลัก ในเรื่องของทฤษฎีสี ก็สามารถทำการจัดวางหรือว่าตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ จริงๆการสร้างบทเรียนให้น่าสนใจเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นการเรียนรู้อย่างหนึ่งของผู้เรียนนะคะทำให้เขามีความสนใจแล้วก็อยากที่จะเข้ามาศึกษาดูเนื้อหาที่เราสร้างเอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เท่านี้ไม่พออยากที่จะแทรกลิงก์ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ ได้ศึกษานะคะครูก็สามารถ เลือกที่จะแทรกลิงก์ได้เลยนะคะ แทรกลิงก์เกี่ยวกับรูปภาพตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าให้ผู้เรียนน่ะจะได้กดเข้าลิงก์ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ะนอกจากนั้นค่ะ เรายังสามารถเพิ่มช่องทางในการสื่อสารโดยการเพิ่มความคิดเห็น พูดคุยกับผู้เรียนได้นะคะ สมมุตินะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเป็นความคิดเห็นนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างบทเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็กดปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าคอมเมนต์ที่เราได้คอมเมนต์ไปเนี่ยผู้เรียนจะตอบกลับมาได้ยังไงนะคะะเมื่อสร้างเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สร้างไฟล์เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูก็กดเข้าไปภายในหัวข้อใหญ่นะคะ เมื่อสำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูก็กดเข้าไปตรงนี้เลย กดโพสต์นะคะ ทำการบันทึกแล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในหน้าต่างของนักเรียนกันบ้างนะคะ เมื่อผู้เรียนเข้ามาที่ Classroom ของตัวเองนะคะก็จะเจอเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะเห็นค่ะที่หน้า stream ค่ะ ก็จะแจ้งเตือนเลยว่าในวันนี้คุณครูได้โพสต์เนื้อหาอะไร ให้ผู้เรียนได้เรียนได้ศึกษาบ้างนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ ผู้เรียนก็จะเห็นหัวข้อ จะเห็นสิ่งคำสั่งที่คุณครูได้แจ้งเตือนหรือว่าเนื้อหาที่คุณครูได้โพสต์นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ในส่วนของเอกสารที่คุณครูได้สร้างไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในแบบที่ผู้เรียนเห็นนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าผู้เรียนมี ศึกษาเนื้อหาแล้วแล้วเกิดมีคำถามก็สามารถพิมพ์ตรงนี้แล้วก็ กดส่งเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบแชทนะคะที่คุณครูกับผู้เรียนเนี่ยจะได้พูดคุยแล้วก็สื่อสารกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของ ทฤษฎีสี เรามาดูในส่วนของคุณครูต่อนะคะ เมื่อเข้ามาที่ชั้นเรียนของเราแล้วนะคะ เนื้อหาในส่วนนี้ หัวข้อทั้งหมดเนื้อหาในส่วนนี้นะคะก็เราก็จะเห็นว่าผู้เรียนเนี่ยถามคำถามอะไรมานะคะมีประเด็นไหนบ้างนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างหนึ่งที่ให้คุณครูได้เลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเนื้อหาตรงนี้ เราเคยสร้างไว้แล้วแล้วก็เราจะโพสต์ซ้ำเราจะใช้โพสต์นี้ซ้ำเราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้สร้างแล้วก็ใช้โพสต์ซ้ำสำหรับในเทอมถัดไปได้นะคะ เมื่อเลือกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยว่าเออมีอะไรบ้างที่เราโพสต์ไปนะคะแล้วก็สามารถเลือกแล้วก็โพสต์ใช้ซ้ำได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Classroom ค่ะ เมื่อชั้นเรียนหรือว่าเนื้อหาที่เราสร้างนะคะหรือว่าใน Classroom คลาสเนี้ยเราได้สร้างเนื้อหาไว้หมดละสอนจนหมดเทอมแล้วและทีเนี้ยในเทอมถัดไปเราสร้างห้องเรียนห้องใหม่หรือว่าบทเรียนใหม่แล้วเราต้องการที่จะไม่ต้องการที่จะเก็บชั้นเรียนนี้ไว้แล้วหรือว่าไม่ต้องการที่จะให้ผู้เรียนกับผู้สอนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเก็บชั้นเรียนไว้ได้หรือว่าสามารถที่จะลบชั้นเรียนได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการค่ะว่าจะลบชั้นเรียนยังไงนะคะก็ให้คุณครูนะคะเข้ามาที่ Classroom สังเกตได้ว่าเวลาเราจะลบลบชั้นเรียนนะคะจุดจุดตรงนี้มันจะไม่มีฟังก์ชันที่จะให้คุณครูได้ลบเลย สังเกตตรงนี้นะคะซึ่งคุณครูจะต้องเข้าไปทำการเก็บชั้นเรียนก่อนนะคะก็เข้ามาที่ Classroom สมมุติจะต้องการที่จะลบห้องเรียนห้องนี้นะคะก็เลือกแล้วก็เลือกที่เก็บได้เลยค่ะ ก็เขาก็จะขึ้นมาคำถามว่าคุณต้องการที่จะทำยังไงกับชั้นเรียนนี้แนะนำนะคะว่าให้คุณครูอ่านทุกครั้งนะคะเพราะว่าเผื่อว่าทาง Google มีอะไรอัปเดตหรือว่าฟังก์ชันอะไรใหม่ๆที่จะแจ้งเตือนเราก็จะได้เป็นการเรียนรู้และอัปเดตไปด้วยนะคะ จากนั้นก็เลือกที่จะเก็บเลยค่ะ พอเราเลือกที่จะเก็บชั้นเรียนชั้นนี้แล้วนะคะสังเกตว่าชั้นเรียนก็จะหายไปอ่ะแล้วเรามาดูกันว่าชั้นเรียนที่เราเก็บจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ อ่ะคุณครูก็เลือกมาที่ชั้นเรียนตรงนี้เลยนะคะ สังเกตว่าแถบตรงนี้ด้านซ้ายมือห้องเรียนเราจะอยู่เหลืออยู่สองห้องเรียนแล้วเพราะว่าเราเลือกเก็บไปแล้วหนึ่งชั้นเรียนนะคะ อ่ามันก็จะมีในแถบนี้ขึ้นมาว่าชั้นเรียนที่เก็บนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปดู อ่าก็จะมีชั้นเรียนที่เราเก็บไว้นะคะพอ เข้ามาอยู่ในชั้นเรียนที่เก็บไว้นะคะแล้วเราจะทำการลบชั้นเรียนนี้ก็มาที่จุดจุดจุดสามอันนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าจะมีคำว่าลบขึ้นมา หรือว่าจะกู้คืนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะลบชั้นเรียนนี้หรือว่าจะแค่เก็บไว้แล้วก็โพสต์ต่อไปเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บไว้ที่ชั้นเรียนที่เก็บไว้ก่อนอ่าพอคุณครูเปลี่ยนใจอยากจะกู้คืน หรือว่าให้ชั้นเรียนโชว์มาที่ชั้นเรียนเหมือนเดิมเนี่ยก็เลือกที่ที่จะกู้คืนได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการที่จะลบคุณครูก็ลบได้เลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะเขาก็จะสร้างคำถามมาว่าต้องการที่จะลบกศนออนไลน์ห้องเรียนที่สามใช่ไหมนะคะ เมื่อลบแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงโพสต์ หรือว่าความคิดเห็นใดๆ ก็แนะนำว่าทุกครั้งเมื่อ Google เนี่ย แทรกขึ้นมาในส่วนของ คำถามแนะนำว่าให้อ่านแล้วก็ศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็เลือกลบไปเลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นวิธีการที่ลบชั้นเรียนสำหรับในกรณีที่คุณครู สอนมาผ่านมาแล้วในเทอมถัดมา แล้วก็ต้องการที่จะลบชั้นเรียน หรือว่าไม่ต้องการให้ผู้เรียนกับคุณครูเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าสื่อสารอะไรภายในชั้นเรียนแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ลบชั้นเรียนต่อไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าจะเปลี่ยนใจนะคะ แล้วก็กดลบตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมในการที่สร้างห้องเรียนออนไลน์จาก Classroom ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แถมที่สำคัญนะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย มีเครื่องมือที่หลากหลายที่ Google ได้อำนวยความสะดวกให้เรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นในการสร้างเนื้อหาที่มีการลิงก์เข้ากับ Google ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเปิดหน้าต่างใหม่นะคะ สามารถ search แล้วก็แทรกเนื้อหาเข้าไปได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ลองศึกษาดูนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับในรายวิชาของตัวเอง แล้วนำไปปรับใช้นะคะ ยังไงในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
การสร้างเนื้อหาในห้องเรียนออนไลน์
เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หลังจากนั้นเข้ามาที่ Classroom เริ่มสร้างชั้นเรียน เข้าสู่ชั้นเรียน หลังจากนั้นไปที่งานของชั้นเรียน ต่อด้วยคลิกที่ปุ่มสร้าง
หลังจากนั้นให้เลือกไปที่หมวดของเนื้อหา แล้วคลิกไปที่ปุ่มสร้าง แล้วเลือกไปที่เอกสาร หลังจากนั้นก็จะแสดงผลในหน้าของเอกสาร เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างเนื้อหาสำหรับการเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์